มาแล้ว เอาไมโครโฟนให้นักร้อง
คอย ไม่คอยตกใจว่าเสียจากไหนมา
ค่ะ
สวัสดีครับท่าน
พบกับนักร้องหมายเลขหกค่ะ
ป๋าทับ
คุณปรัชนันนาคชุมนุมปลัดเทศบาลตำบลหินเหล็กไฟค่ะ
มือใหม่ที่เพราะที่สุดแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วแล้วลูกน้องท่านไหมเนี่ย
เนี่ย
โอเค
มีแดนเซอร์มาด้วยวันนี้
โอเคฮะ ท่านมาพร้อมแดนเซอร์
โอ้จัดเต็มมาก
อยู่ในสำนักปลัดในเทศบาลนั่นแหละ
โอ้ แน่นอนมาก
เวลาว่างท่านปลัดจะร้องเพลงและลูกน้องเต้นหางเครื่อง เออเอาละพร้อมแล้ว พร้อมนะท่านเจนายท่านปลัดเสื้อลายครับ พร้อมนะ โอเคซาวมา เลขอะไรเจ๊
ชวนน้องแต่งงาน
โอเค
อ่ะคนไหนยังโสดยกมือขึ้น ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหรจะครองโสดความสาวให้เน่าใจ ไว้คอยใครเล่านาประเดี๋ยวก็แค่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมอง แต่ไม่ตา ในวัยชราหย่อนยา แต่งงานเธอะน้อง อย่ามัวแต่มองค้างคาเดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อรูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหรจะครองโสดความสาวให้เน่าใจ ไว้คอยใครเล่านาประเดี๋ยวก็แค่เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองแต่ไม่ตาในวัยชราหย่อนยา แต่งงานเธอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามข้ามเดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่ต้องสาอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อรูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ขอบคุณครับ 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 FC FC มีเงินด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบ
อ่ามอบรางวัลเป็นเงินไม่มีคะแนนได้นะ
อย่าเกินสามพันนะ ครับครับ
เอ่อโอเคฮะ ท่านปลัด เทศบาลตำบลหินเหล็กไฟใช่ไหม
อันอันนี้มีคะแนนด้วยไหมฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
นะฮะ
มีแบงค์พันด้วยนะฮะ
โอ้แต่แบงค์พันไม่มีคะแนนนะคะท่าน
ท่านครับต้องเปลี่ยนเอาเงินสดไปซื้อพวงมาลัยครับ
แต่จริง ๆ ถ้ามีคนมาช่วยถือน่าจะดี
อ๋อมีคนมาช่วยถือจะดีมาก ขอเชิญพี่อส
ท่าน
ค่ะ
ปรัชนันนาคชุมนุม
ครับ ครับ
ปลัดเทศบาลตำบลหินเหล็กไฟนักร้อง
ครับครับ
หนุ่มนะครับ มาพร้อมด้วย
ค่ะ
หางเครื่องแดนเซอร์ น้องอยู่เทศบาลตำบลหินเหล็กไฟใช่ไหมลูก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้
ไม่น่าเชื่อว่า
เนาะ
เออเนาะ
สุดยอดมาก
อ่าโอเคครับ
เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นักร้องจะฟัง
อาจารย์จะ อาจารย์จะดีทำไมปลัดตัวเนี้ยได้เป็นเงินสด
โอ้ ทำไม เออเป็นเงินสดเยอะจัง แสดงว่า
ได้ไหมเนี่ย
ท่านท่านตกลงเงินสดนี้แปลงไปเป็นพวงมาลัยไหม
หรือว่า
ได้ครับ
หรือยังไง
ครับก็
หรือว่าเงินสดจะมอบให้แดนเซอร์
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไร
โอ้โห
อ๋อยังไม่คิดอะไร อ้าว ฟังก่อน
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตต้องต้องต้องทำความเข้าใจกับกรรมการนะ ตอนนี้อยู่ที่นักร้องนะฮะที่.